มาดูไผ่นะคะไผ่
ขุดมาซ้ำไว้ย้อนก็ซ้ำออก
เนี่ยมันขุดมายี่สิบกว่า
ค่ะ
พอเวลาขุดมาจะหมักไว้อย่างนี้ก่อน
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยหมักให้มันเกิดนะ
ค่ะ
คือ คือเวลาขุดมาจะมาหมักไว้จริงๆมันอบไว้ลงอบมันแหละ
ค่ะ
แต่คราวนี้ลงอบมันเต็มด้วยไผ่บงหวาน ไผ่บงหวานมันเยอะ ก็เลยมาอบข้างนอก อบเสร็จแล้วเราก็จะ อันไหนที่มันมันแตกพวกนี้นะ เราไปยัดลงถุง แต่ผมยัดลงถุงไม่ทันเพราะว่าอบจอุดรเขาจ้างไปบรรยายสอนการปลูกไผ่นะ วันนี้ก็ไปบรรยายมาอยู่ที่หนองวัวซอ พอดีอยู่ใกล้ เมื่อวานอยู่ทางผ่าน ตัวนี้คือทางผ่าน ของจริงคือตัวนี้ พอตัวนี้ขึ้นไปเป็นต้นเป็นเป็นลำปุ๊บนี่ เป็นต้นเป็นลำปุ๊บเนี่ยก็คือถึงหนึ่งปีตัดตัวนี้ทิ้ง เปลืองน้ำเปลืองปุ๋ยไม่เอาไว้ ตัวนี้เป็นตัวสร้างกิ่งก้านใบเพื่อที่จะอ่า เพื่อที่จะเลี้ยงให้มันออกหน่อขึ้นมานะอ่าประมาณนี้ ไปไหนแล้ว การขุดมาฝังเนี่ยฝังเพื่อที่จะคัดแยกเง่าที่สมบูรณ์เง่าไหนที่ไม่แตก
พอ
ไม่แตกยอดไม่แตกเง่าเนี่ย
เราบอกเออ มืออย่าบังเด้อมืออย่าบังกล้อง
หนึ่ง
เออ
<laughs> นั่นแฟนเจ้าเกาหลีว่ะ
แม่
นั่น
<laughs> แม่จ้ะ
โอเค <laughs> โอเค
<coughs> หนึ่งสองสาม action
ตาย ครับ อันนี้คือเป็นเง่าของไผ่ลวกหวานแล้วขุดเอาไว้แล้วมาปักชำการปักชำไว้นี่เพื่อจะเป็นการคัดเง่าที่สมบูรณ์เพราะว่าเราจ้างคนเขาขุดมาเนี่ยมันจะมีเง่าที่ไม่สมบูรณ์ด้วย ส่วนเง่าไหนไม่สมบูรณ์มันก็จะไม่ไม่แตกหน่อ อันนี้ก็แตกหน่อเป็นต้นใหม่อันนี้ก็แตกแตกตา ถ้าเง่าไหนที่แตกตาแตกยอดเนี่ยเราก็ปักชำ แล้ว แตกหน่อก็ปักชำปักชำใส่ถุง ทำใส่ถุงก็มาอบ อันนี้อบไว้สิบสี่วัน นี่จะประมาณน่าจะสิบสี่ สิบห้า สิบหกวันแล้วมันยาวมาก ปกติเรายาวแค่นี้เอาไปชำแต่ว่านี่เราไม่มีเวลาก็เลยเอาไปชำ
กี่ปีคะได้เก็บ
เออเจ็ดแปดเดือนได้เก็บเลยแล้วดูแลตามสูตรของเราก็คือเจ็ดปีได้เก็บ ก็วางระบบน้ำไว้ตามของเราพอเราดึงมาเนี่ยแม่นี่รากรากฝอยไหมครับในรากฝอยรากฝอยมันแตกมา เราจับยัดลงถุงแล้วก็ อ่าให้น้ำเข้าไปประมาณสัก สี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวันเราก็จัดส่งให้ลูกค้าได้แล้ว นี่ โอเคมันทางนี้ครับ นี่เป็นเง่าไผ่เลี้ยง เง่าไผ่เลี้ยงอันเนี้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งยัดมุมเมื่อประมาณสองวันที่แล้วไผ่แกบดำ อันนี้ก็ต้องเลี้ยงเลี้ยงไปอีก เลี้ยงไปอีกอันนี้เป็นไผ่บงหวาน อันนี้เข้ามาเปิดดูยัง
ยัง
ยาก
อันนี้บงหวาน
ค่ะบงหวาน
อ่าบงหวานคือไผ่ไผ่นอหวานไผ่บงหวานไผ่นอหวาน
ค่ะอันนี้กี่เดือนคะ
อันนี้ ตัวนี้ประมาณน่าจะเกือบสองเดือนแล้ว
สองเดือนอืม
ก็คือจับทำลงถุงได้เกือบสองเดือนแล้ว
ค่ะ
ไผ่บงหวานอบไว้ลงอบ
ค่ะ
อ่ะขอภาพนิ่งหน่อยดิภาพนิ่ง มันจะขุดวันที่ยี่สิบสองกุมภายี่สิบกุมภา
ค่ะ
ยี่สิบกุมภาตอนนี้เมื่อวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันนี้
สามเมษา
เมษา มันก็ประมาณรากมันยังไม่เดินเต็มที่เท่าไหร่ งั้นถ้าเราเนี่ยโซนห้าปีกว่าแล้ว
โอ้
แต่เราก็ขุดขายพันธุ์นี้เรื่อยๆ
ห้าปี ค่ะ
เวลาเราขุดขายพันธุ์เนี่ยเราก็เหลือไว้เหลือไว้สามต้น
ค่ะ อันนี้ไผ่อะไรคะ
แล้ว ไผ่ลวกหวาน
ไผ่ลวกหวาน
ลวกหวานลวกเสือ
อืม
แต่หนอหนอยังไม่ใหญ่นะหนอไม่ใหญ่มากเพราะว่ามันจะมีหน่ออยู่สุดประมาณโลกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้คือ ตัวนี้หน่อที่จะใช้หวานมาต้มแล้วเผาหน่อยไหมเขาก็ต้ม อ่าเดี๋ยวไปลองชิมดู
โอเคค่ะ
อันนี้ เวลาเราปลูกไปเนี่ยสีลำมันก็จะขึ้นมาใหม่ไม่ใช่ออกหมดนะอ่าแล้วก็ได้ขายพันธุ์ตลอดนี่เราอัดหน้าปุ๋ยก็จะขึ้นมาตลอด
อืม
อ่า ที่มีหน่อใหญ่ด้วยเดี๋ยวมาดูผมเห็นหน่อใหญ่อยู่ทางนี้มาทางนี้ทางนี้ทางนี้อันนี้เป็นแปลงไผ่บงหวาน
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ปลูกเก้าเดือนแล้วนี่ เก้าเดือน เพราะว่า เพราะผมขุดขุดขายพันธุ์ผมไม่มันยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย อันนี้คือบงหวาน
ค่ะ
บงหวานนี่ก็ จริงๆเก็บหน่อขายแต่บางทีเสียดายอยากจะขายพันธุ์
อืมอุ้นเดี๋ยวเดี๋ยวนอน ได้
ใช่หน่อ
ได้
นี่หน่อเต็มบงหวาน
ได้ยังค่ะยังไม่เคย
น้องยังไม่เคยแต่ว่าพี่เคยแล้ว
อันไม่คือบงหวานบ่ เดี๋ยว
สดๆนะหวานนะ
เทียมอยู่ไหนวะ
โอ้ยนั่นตัวนี้น่าตุ
นี่ดิ
นี่ละไฟ น้ำ
นี่คือบง
ตุสาม
ไม่หวาน
หวานเก้าเดือนแล้วนี่
เออแม่น
ผมมันยังไม่มีผมไม่ได้หักผมว่า
ขนามาสแม่
มันสิใหญ่ขึ้นเรื่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
นี่เด้ลูกมันสิใหญ่ขึ้นเรื่อย
ใช่ใช่
ลูกมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยตัวนี้
มันบ่น้ำมันซุ่มอยู่ตลอด
โอ้
มันสิใหญ่ขึ้นไป
นี่เด้อ
สิเที่ยวไปหดเทื่อละซาวบาทมันก็บ่ได้จั่งซี้แหล้ว
เรื่อยนี่ สิใหญ่ไปเรื่อยสุดต่อไปใหญ่กว่านี้นี่นี่
ดู เอามาดูมาดูมาดู
หาหน่อไม้
มาดู
นี่ไม่ไม่บงหวาน
เห็นไหมนี่เขาจะกิน
จ้ะ
ตัวเดียว
หนอนนางดินนะเนาะ
โอ้
อืมหน่อไม้
อืม
นี่บงหวาน
หน่อไม้หน่อไม้
หน่อที่ขาว
ว้า
อ่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวจะหาหน่อใหญ่ให้ดู
อ๋อ
กินได้ได้น่ะค่ะมีมีดปะ
อันนี้คือบงหวาน
คือดีแต่ว่าฝนตก
อะไรนะ
อ่านี่
เอามา
บงหวานมันจะเป็นหน่อนางดินแต่ไผ่ลวกหวานจะหน่อเหมือนไผ่เลี้ยงหน่อ
สองสาม
ยาวๆ
มันลวกมันอะไรลวกตัวนี้
อืม
อะไรบง
ขาว อืมโอเค
ว้า หนอกงามงาม
หน่อขาว
ป้าดพูดขายได้เงินหลาย
เป็น
ปลาทำไม
ที่
นี่เดนอนึงน่ะ
สามมันหางขด
กำลังงามเลยน่ะ
ได้
อืม
ไหน
นี่ไง
คือตาดีแท้
เสียนหน่อไม้ เสียนหาหน่อไม้
โอ
อืม้ อ่า
แกงเป็นตะวันจัวจัวนี่เขาเอามาแกง
โอ้เนาะ
แกงใส่บักอื้อสัวแม่มีบักอื้อ
โอ้โอ้ พุดาพุดาป้าโถ
โอ้ บริขายเลยเปิดซ้อนเนี่ยเดี๋ยว
คู่มันมาก
เออ
ไปซ้อนจะคว้างเอ๊ะที่มันขุดตาย
อะไรนะ ผมยังไม่มีเวลามาขาย
คุณน่ะ
ยาวจะกลายเป็นเป็นลำต้นมันขายไม่ได้
โอ้ขายแบบนี้
อืม
ต้องขายแบบนี้ถ้าอยากให้ขาวเอาแกบดำกบ
ใช่ไหมถ้าเราจะขาย
อ๋อ
ใบไม้กบดินกบมันก็จะขาว
อืมเป็นตะวัน
เดี๋ยว
เป็นต้นเป็นเงา
นี่ก็มีหน่อย
เงาเป็นต้น
คุณนะ
โอ้
โอ้ยอยากขึ้นสวนแต่ฟองไม่ซับเอาซับเอา
ว้า
สบายสบายอันนี้อันนี้คือบงหวานคนรู้จักเยอะ
ค่ะ
มันก็ดิน
แต่ว่าความอร่อยสู้ลวกหวานไม่ได้แต่คนรู้จักเยอะคนรู้จักลวกหวานนั้นลวกหวานอร่อยกว่า
เนี่ยขายหนานี่นะโอ้ยบ้างลงเนี่ยคนซื้อ ยุงกัดนิ้ว
ซื้อบอ ซื้อบอ
โอ้ย
ใส่กันเลย
โอ้
นี่มาอย่างนี้
ตัวนึง
สะอ่อนเนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะนอนน่ะ พุ่นน่ะ
ถ้าน้ำออกตลอดเพราะว่าหน่อไม้ออกเยอะคือตอนหน้าฝนใช่ไหมถ้าเราไปหลอกเป็นหน้าฝนได้คือโอเค
ค่ะ อ๋อ
นี่ผมต้องมาตัดแล้วก็สังกิ่งแล้วเนี่ยพวกที่เป็นอย่างเงี้ย นี่ ขายได้หมดนะนี่ผมเก็บขายไม่ทันเฉยๆเพราะว่าผมมีงานเยอะต้องทำขยายพันธุ์ไผ่
ค่ะ
พวกนี้ถ้าหน่อสั้นๆก็เก็บไปแขนงได้ขายเป็นหน่อไม้ไฟเนาะ
ค่ะ
นี่เห็นไหมเนี่ยดูเนี่ย เอาไป
โอ้ยยุงหลายเด้อ
เอา เอาไปแกง
เป็นต้นแล้ว
ชะอมนะคะ
อันนี้เจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่าง
จ้ะไปอยู่มาแม่มาถ่ายวิดีโอให้เขาเจ้า ยอสะอมสวยๆพุ่นน่ะ
มาดูนี่มาดูนี่จะพามาดูอันนี้ผักหวานป่ามาดูดู
โอ้ ครบทุกอย่างครบวงจร
นี่ครบ เอาไม่ใช่มีแต่ไผ่เหรอ อันนี้มะม่วง
ว้า
แอปเปิ้ล
พุ่นน่ะโอ้ สุดยอด มะม่วงแอปเปิลว้า
แอปเปิลนั่นนี่ แอปเปิล
ต้นผักประวานป่าโอ้โหพุ่นน่ะกำลังแตกยอดแกงใส่ไข่มดแดงเลยอ่ะ
อืม
แกงใส่โอ้ลบแพงเลยเนี่ย ผักหวานแพง ผักหวานป่าต้นผักหวานป่าแตกยอดอ่อนๆผักหวาน เม็ดโอ้เป็น
นี่นี่ พวงองุ่นพวงองุ่นเห็นไหมเนี่ย
โอ้เม็ดเม็ดพันธุ์ผักหวานป่า
ใช่จะไม่ทัน
เวลาเพาะก็เอาเมล็ดไปเพาะ
ใช่ต้องรอมันสุกก่อนครับ นี่เห็นไหมนี่
ว้า
นี่เห็นไหม
เมล็ดผักหวานป่าว้า
ใช่
โอ้
มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ใช้ใช้อยู่มันแต่เอ้า มาไวกลับไว
จะมาเก่ามือมาตั้งแต่วันที่หนึ่ง
อ๋อ ค่าน้ำค่าเครื่องบินกี่บาทไหมเนี่ย
จองล่วงหน้าหนึ่งเดือนไปกลับหนึ่งหมื่นบาท มาหงสุกว่า อ่อนซ่อน ว่า ชมพู่ ว่าบักม่วง มะม่วง ขายเท่าไหร่คะ
ขายแบนละ ร้อยยี่สิบบาท
ตอนนี้มีมีพร้อมส่งนะคะ